สวัสดีครับ นี่เราก็จะมา ดูเรื่อง การประยุกต์ ใช้ Trend Line นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเห็นกราฟเซตอย่างนี้นะครับ เราจะใช้ Trend Line นะครับ เราก็จะมาดู เส้นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า downtrend นะครับ จะขีดลงมาแบบนี้นะครับ จะเป็น downtrend นะครับ ส่วนเส้น ที่ขีดขึ้นไป นะครับ เพื่อจะดู แนวรับนะครับเขาจะเรียก up trend นะครับ หรือว่า จะเรียกว่าเส้น support ก็ได้นะครับ เส้นข้างบนนี้ down trend นะครับ หรือจะเรียกว่า เส้น resistance ก็ได้ครับเส้นแนวต้าน นะครับ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราขีดเส้นเดียวเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราขีดไปแล้ว สมมติว่าเหตุการณ์ หลังจากตรงนี้ไม่ได้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราลาก เส้น support ขึ้นไปนะครับ เราก็จะเห็นว่า ถ้ามันหลุดแนวรับมาแล้วเนี่ย เราก็จะไม่มีแนวรับ ให้อีกนะครับ ทีนี้ วิธีการแก้ปัญหาว่า เอ๊ะ หลังจากตรงนี้แล้วมันจะเป็นยังไง นะครับ เราก็ใช้เส้น speed line แบบนี้นะครับ ในการลาก ไปแทนที่จะลากเส้น trend line อย่างเดียว เห็นไหมครับ ก็จะเห็น แนวรับที่เกิดขึ้นจากข้างล่างบริเวณด้านล่างนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นแนวต้านนะครับ และนี่ก็จะเป็นการ คาดคะเนเซตได้เลยว่า ถ้าเซตไม่หลุด 640 ลงมานะครับ มันจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปในแนว 760 แนวเส้นขนานนี้นะครับ นี่ก็เป็นการ ประยุกต์ใช้ ครับเส้น speed line แทนที่ เส้น trend line อย่างเดียวนะครับ ทีนี้ การใช้ trend line ในการขีดเส้น แนวต้านนะครับ หรือว่าเลข downtrend ลงมาแบบนี้นะครับ ก็จะได้เส้นเดียวเหมือนกันนะครับ แต่เกิดว่าเราใช้เส้น speed line ในการ ขีดลงมา แบบนี้นะครับ เราก็จะได้ เส้นแนวต้านนะครับ ที่จะเกิดขึ้น บริเวณด้านบนนะครับเราก็จะพอประมาณการด้วยว่า ดัชนีควรจะขึ้นไปถึงตรงไหนอะไรยังไง นะครับ การใช้งานเส้น speed line แล้วก็เส้นเทรนเนี่ยนะครับ เราก็เพียงแต่สมมติเราจะหาเส้น support ด้านบนนะครับ เราก็ลากจากจุดสูงสุดมาบริเวณไหนก็ได้ สมมติ เราจะเอาจุดยอดที่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ลากผ่านนี้ลงมา ระหว่างเห็นไหมครับ ถ้าเราลากผ่านบริเวณนี้ปุ๊บ เป็นที่ดัชนีทะลุขึ้นไปนะครับมันก็จะไปพบเส้นแนวต้าน แล้วตรงนี้กลับลงมาแล้วก็ทะลุแนวต้านขึ้นไปได้ นะครับในครั้งนี้ไม่ผ่าน แล้วก็ลง นะครับ ก็จะลงไปสู่แนวรับหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็จะไปหา วิธีการอื่นหรือว่าดูเป็นไกด์อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่การลากจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าอยู่บริเวณใกล้ๆแล้วก็จะ อนุมานว่ามันอาจจะเกิดเป็นเส้น แนวต้านนะครับ บางท่านขีดไม่ถูกนะครับไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี ก็เราต้องหาจุดยอด2จุดไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ลากผ่านไป แบบนี้เป็นต้น นะครับ หรือกระทั่งแบบนี้นะครับ ลากผ่านจุด นี่ครับผมใช้เส้นตรงนี้นะครับ หรือจะลาก ลงมาแบบนี้นะครับ ลากผ่านเส้นตรงนี้ นะครับลากผ่านจุดยอดตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเกิดเส้นต่างๆขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นการลาก จาก ด้านบนนะครับเพื่อหาเส้นแนวต้าน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นการหาเส้นแนวรับอย่างที่เมื่อสักครู่ขีดให้เห็น นะครับถ้าหลุด640มาก็จะมีแนวรับ ต่อมาถึง600จุดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง หุ้นกันบ้างนะครับ ถ้าเราใช้ Trend Line นะครับในการวิเคราะห์หุ้น ASP นะครับเราจะเห็นเส้นแนวต้านของเขา ก็คือขีดลงมา เห็นไหมครับว่ามันเป็น downtrend ลงมา มันไม่สามารถทะลุ กรอบข้างบนขึ้นไปได้ นะครับ ในขณะเดียวกันแนวรับเขาอยู่ตรงไหน สมมติเราเห็นจุดต่ำสุดบริเวณนี้ แล้วเราก็ลาก up trend ขึ้นไป นะครับเราก็จะเห็น ว่า เส้น ราคาหุ้นได้ทะลุ ในแนว up trend ลงมาแล้ว นะครับแล้วอย่างนี้เราจะ ทำยังไงนะครับถ้าเราแปลงเป็น เส้น speed line นะครับ เราลาก แบบนี้นะครับปุ๊บมีเส้น support เราก็จะเห็นว่า จะลงมาได้ประมาณ2.50 บาท นะครับ นี่อาจจะไม่ได้ใช่เรื่องจริงนะครับว่าจะต้องลงมาถึง2.50 บาทแต่เป็นการ อนุมานว่าแนวรับมันจะอยู่ตรงไหนนะครับเราจะไม่นิยมขีด ในจุดที่ จุดทางขวา ต่ำกว่าทางซ้ายนะครับในกรณีเป็นเส้น support นะครับ ทางขวาจะต้องสูงกว่า จุดทางซ้ายนะครับจุด reference ทางซ้ายตรงกันข้ามถ้าเป็นเส้น resistance หรือว่าเส้นแนวต้านนะครับ ทางด้านขวาก็ต้อง ควรจะต่ำกว่า นะครับแต่ว่ามันก็ไม่แน่นะครับอาจจะสูงกว่าในการขีดเป็นกรอบ channel ก็ได้นะครับ แต่เส้น support เนี่ย จะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เรามาดู หุ้นตัวอื่นบ้างนะครับ ดู ATC นะครับถ้าเรา หดกราฟดูนะครับ สมมติว่าเราเห็น ลักษณะกราฟแบบนี้แล้วเราก็ใช้ Trend Line ขีดนะครับ ขีดหาแนว support จะเห็นว่ามันหลุด ราคามันได้หลุดเส้น support ลงมาแล้ว นะครับ หรือกระทั่งขีดเห็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ไม่เกิดขึ้นเราก็จะ ดูว่าแนวรับมันก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าหลุดจะไม่ดีแล้วอะไรเงี้ยนะครับเป็นต้น ทีนี้ถ้าเราใช้ speed line นะครับเราคลิก เราก็จะเห็นแนวรับมากขึ้นนะครับ การขีดคือให้จุด2จุด reference อย่าให้ มันยกขึ้นมานะครับทีนี้ถ้าเรา เห็นว่าแนวรับมันหลุดไปลงมาแล้วเนี่ย เราอาจจะขยับหรือเลื่อน จนกว่าเราจะได้แนวรับอันใหม่นะครับเช่น ผมใช้ลากจาก บริเวณนี้ ไปจนถึง ด้านล่างจุดนี้นะครับ จะเห็นว่าราคาได้ทะลุลงมาตลอดนะครับ งั้นเราก็ต้องเลื่อน จุดไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นเลื่อนจากบริเวณนี้ มาขีดมาถึงเส้นตรงนี้นะครับ มาจุดบริเวณนี้นะครับก็จะเห็นว่า ราคาก็ทะลุมาตลอดเพราะงั้น ต้องหาทางขีด ให้ได้นะครับ ก็โดยอาจจะลากจากจุดตรงนี้ มาถึง บริเวณที่เป็น จุดที่หุ้นเคยต่ำสุดนะครับ ครับจะเห็นได้ว่า เราจะเริ่มมองเห็นแนวรับแล้วครับว่า ถ้าหลุดบริเวณ30 บาทมาอาจจะมาสู่25 บาทก็เป็นได้ นะครับ บางท่านสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมต้องใช้จุดนี้ ทำไมต้องมาใช้บริเวณนี้นะครับเราอาจจะใช้บริเวณนี้ก็ได้ครับ มันไม่ได้เป็นข้อกำหนดนะครับเพียงแต่เราว่า เราจะพยายามลากจากจุด ที่จะทำให้ได้ค่าใกล้เคียงนะครับ แบบนี้ นะครับ เราก็จะได้แนวรับต่างๆเกิดขึ้น นะครับถ้าหลุด25ก็อาจจะเป็น บริเวณ20นี้ก็ได้ นี่ไม่ใช่เป็นการชี้นำหุ้นนะครับ แต่เป็นการตัวอย่างการใช้นะครับ เส้น support นะครับเพื่อหาแนวรับ นะครับ แล้วประยุกต์ใช้ Trend Line นะครับ นอกจากจะใช้เส้นเดียวแล้ว เราก็ยังสามารถใช้ speed line เพื่อหาแนวรับ ได้มากขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ เราลากไป แบบนี้เราก็จะเห็นว่า ราคาได้หลุดมานะครับงั้นเราคงลองเลื่อนดู จากบริเวณนี้ลากมาจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับที่เห็น ปึ๊บ ลองขีดดูนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะเกิดแนวรับประมาณ ที่30 บาทเศษๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้มันก็หลุดมาแล้วเหมือนกันนะครับ แสดงว่า BSL มีแนวโน้มที่จะหลุดแนวรับลงมาได้อีกนะครับ นี่เรามาลองดูตัวอย่างอันอื่นบ้างนะครับ มาดูหุ้น ITD นะครับ หุ้น ITD ก็จะมี downtrend นะครับเราลองขีดดูครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าเนี่ยเราต้องจินตนาการว่า เขาอาจจะ อยู่ในคลื่นปรับตัวแบบสามเหลี่ยม นะครับ ซึ่งบริเวณนี้เราไม่รู้ว่าจะลากจากจุดไหนนะครับเนื่องจากมันเป็นเส้นขึ้นมาเรื่อยๆไม่มีจุดยกตัวนะครับ ถ้าเราขีดอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นแนวรับอันหนึ่งได้เหมือนกันแต่ว่า เราต้องหาทาง ขีดไปทางขวานะครับสมมติเราใช้เทรน ขีดไปนะครับ ราคาได้หลุดแนวรับมาแล้ว นะครับหรือตรงนี้ก็แล้วแต่ นะครับเราพยายามหาจุดต่ำสุดที่มันเคยลงมาแล้วดิดตัวขึ้นไป ซึ่ง ITD เนี่ย ถ้าขีดเป็นแบบนี้แล้วเขาก็จะหลุดแนวรับมาทุกแนว นะครับแล้วเราจะทำยังไง ถ้าเราใช้ trend line อย่างเดียวเราก็ไม่สามารถ หาแนวรับได้นะครับเพราะงั้น เราก็ใช้ speed line นะครับขีดเหมือนเดิมครับ นะครับจะเห็นว่าผมลากจากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ ก็จะเกิดแนวรับบริเวณ8 บาทเศษๆซึ่ง ราคาได้หลุดลงมาแล้วนะครับ เราก็ เลื่อนต่อไปจนกว่าที่เราจะหาแนวรับใหม่ ได้นะครับ ลากจากบริเวณนี้ มาจุดต่ำสุด ตรงนี้เราก็จะเห็น แนวรับ อันใหม่ก็คือประมาณ 7.25 บาทนะครับถ้าเกิด ITD หลุดมาถึง 7.25 บาทก็จะเป็นแนวรับอันหนึ่ง ครับเหมือนที่ผมเขียนไว้ในบอร์ดนะครับว่า อาจจะทยอยเข้ารับตั้งแต่8 บาทลงมา จนถึง 7.25 บาทนะครับเพราะว่า ใช้ trend line ขีดด้วยเหมือนกันนะครับนอกจากใช้ Bollinger Band แล้วก็ RSI แล้ว เราก็ใช้ trend line ในการเป็นตัวช่วยได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นทดสอบ เป็นการสาธิตการ ใช้ Trend Line คือหรือ speed line ในการขีด เพื่อหาแนวรับนะครับ ยกตัวอย่างต่อมาอย่างเช่น TPI ก็เหมือนกัน นะครับ ถ้าเราใช้ Trend Line อย่างเดียวเพื่อขีดหาแนวรับนะครับ หรือกระทั่งแนวต้าน จะเห็นว่าเขาแกว่งตัวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยม นะครับ ในกรอบ channel นะครับขออภัยนะครับ ถ้าเราลาก เส้นแนวรับแบบนี้ลงไปขึ้นไปนะครับมันก็จะเห็นว่าราคาได้ทะลุ เทรนลงมาอีกแล้วนะครับก็จะมีเทรนตรงนี้นะครับประมาณ 5.80 บาทนะครับในกรอบ channel นี้ นะครับ ยังไม่หลุดมา ถ้าเราใช้เส้น speed line ในการ ลากเส้นขึ้นไปนะครับ จากจุด reference 2 จุดนะครับจะเป็นจุดต่ำหรือจะจากบริเวณนี้ ขีด ไปนะครับก็จะเห็นแนวรับ ของราคา ที่จะสะดุดลงมานะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับลองขีดดู จะเห็นว่า จะมีแนวรับ 5.75 บาทนะครับ 5.30 บาทแล้วก็ 5 บาท นะครับหรือกระทั่งเราเลื่อน ตรงนี้ขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ ขีดแบบนี้ นะครับก็จะเห็นแนวรับที่ 6.25 บาท 5.60 บาทนะครับ เรา ไม่มีข้อกำหนด หรือว่า ในสิ่งที่เราจะต้องการจะขีดนะครับ เพียงแต่ว่าให้สังเกตเท่านั้นเองว่า เราต้องลากจากจุดต่ำสุด2จุดนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเห็น ราคาที่เราจะเห็นแนวรับที่ราคาจะสามารถลงมาได้นั่นก็เราก็จะเรียกว่า เส้น support หรือว่าเส้นแนวรับนะครับหรือว่าจะเรียกว่า up trend ก็ได้นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับในการใช้ speed line ซึ่งมันจะดีกว่า การใช้ trend line อย่างเดียวซึ่ง มันจะได้แนวรับแนวเดียวถ้าเกิดว่าหลุดมาแล้วก็จะคิดไม่ออกว่าหุ้นจะไปตรงไหนอะไรยังไงนะครับ นี่เป็นการสาธิตการใช้ speed line นะครับ เราสามารถ ใช้ขีดได้ แบบนี้ไม่ได้นะครับยกขึ้นไปแบบนี้ไม่ถูกไม่ใช่วิธีที่ถูกนะครับ หวังว่า จะพอให้เห็นภาพ การใช้ เส้น speed line ได้บ้างนะครับ ประยุกต์ใช้ แทน trend line นะครับ เพียงใช้2จุดอ้างอิง นะครับ เราเล็งจุดต่ำสุดแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับเป็นจุดที่หุ้นลงมาพักตัวและ เราขีดขึ้นไปโดยไม่ไปทับซ้อน นะครับ หาแนวรับแบบนี้นะครับเราจะเริ่มจากจุดนี้นะครับ จุดนี้แล้วก็เราก็ลากยาวขึ้นไป นะครับ หรือจากบริเวณนี้ก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็ขีดขึ้นไป หรืออาจจะเลื่อนมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ขีดออกไป อย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นการ ประยุกต์ใช้ Trend Line ก็มีเท่านี้นะครับหวังว่าเราก็ ท่านคงได้หัด ขีดเพื่อหาแนวรับดูนะครับ